โอ้ยนี่งามอยู่เด้นี่เฮ็ดจังไดจังสิเอาได้ฮะ
ยุ้มลงมาเลยนี่เนี่ยเออยุ้มก็ยุ้มเอา แบบหลายพี่น้องอู้ยอันทอนเก็บอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้วพี่น้องผม ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกนบกพาเราพาพี่น้องรอมาอีกแล้วครับมาเบิ่งกันอีกคลิปหนึงครับผม ยายไผ่พอเฮ็ดปวกไก่น้อยไว้บักหลายหนึงครับพี่น้องเป็นขาวๆอยู่ เดี๋ยวบ่าวไก่กับยายไผ่สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกไก่น้อยครับแบบหลาย นกบ่าวไก่ก็เอาแขนไว้นะครับอากาศพี่น้องพุ่นฝนทำท่าสิตกอยู่บ่เซาเด้อครับพุ่นละขี้ฟ้า จังว่าบ่าวไก่บ่ได้ไปต่อนกมีแต่เอาออกมา ไว้ข้างนอก อันนี้เจ้าขนุนครับ เจ้าขนุนก็ยังให้ได้สมบูรณ์เพราะว่าเทินถือฝนนะครับก็อยากทายขนนกถือฝน นี่ครับ น้องไม้ครับ ลูกเพาะเบาไก่ครับก็พอแต่ สิหัดขันครับ พอแต่สิหัดขัน แต่ว่าก็ยังหัดได้สู้นกครับ พูดมีแต่เสียงเจ้าเสียงหวานครับโอ้ยเสียงวังเวง ไปเบิ่งเฮ็ดน้ำยายไผ่ครับเฮ็ดปวกไก่น้อยอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นเราถ่ายอยู่พุ่นไปเบิ่งครับผม อีปาดพี่น้องฟาร์มเฮ็ดปวกไก่น้อยบาทนี่ปาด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  อุ้ยเป็นขาวๆอยู่ครับพี่น้องผม ครับนี่
มาเก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ยายไผ่เอาอีกแล้วอ่ะสวัสดีเพื่อนนี่
สวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดปวกกันหน่อยเด้อค่ะ
พอกันอีกคลิปครับผมพี่น้อง
คนหน้าบักหลายหนึ่ง โอ้
พอกันอีกคลิปยายไผ่มาอีกยายไผ่บ่ยอมครับมาเลาะเบิ่งอีกหลังจากที่ได้เฮ็ดปวกใหญ่แล้วเราบ่ยอมครับ
ยเห็ดปวกอีหยัง พอได้พอมาเห็น
เลาะไปเลาะมาพอเฮ็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้อง
โอ้ มาสิเก็บแล้ว
ปาดพี่น้องผมละ บริษัทเฮ็ดปวกไก่น้อย ครับผมไปเบิ่งแน่พี่น้องผมพูนละ อืมแบบงามครับพี่น้องผม เกิดหลายครับ พูนละ แม่นเมดเลยครับพี่น้องผม โอ้ยนี่พูดพูดพี่น้องผมแม่นเมดถีบเลยครับ
พูนไปพุ่นแห้งหลาย
พูด โอ้ยพี่น้องผม
พุ่น พ่นพุ่น
อยู่ข้างบนก็มีครับ เก็บเก็บเก็บยายไผ่เก็บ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 
มันสิเก็บเบิ่งใหญ่บ่นี่
พูด พูดละโอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะ
งามงามครับพี่น้อง นี่เราก็ได้อุปกรณ์เก่าแล้วครับพี่น้องผม
อืม
ตะไคร้เราครับ ตะไคร้เก็บ
ย้อมขึ้นแล้วก็ตัดออกพี่น้องมันจะเก็บล้างง่าย
แล้วก็ยุ้มแล้วก็ตัด สูตรเก็บเห็ดปวกไก่หน่อยแล้วนะครับ อุ้ยหลายเสียพี่น้องผมพูดละ แม่นเบิดเด้
จังไรสิเก็บแล้ว
แม่นเบิดครับพี่น้องผม
ดอกใหญ่พอโล
พูดละพี่น้องผมพูดละ โอ้ยงามงามงาม
นี่
ทางพี่กะ กำลังสิขึ้นครับพูดล่ะ ทางพี่กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง
โอ้ย ฝนตกมามื้อนี้บ่ได้อันนั้นซ้ำ
คันฝนตกมาเปื่อยอีหลีแล้วมือนี่
เปื่อยเบิดแล้วนี่โอ้ย
พูดล่ะเรากำลังยุ้มครับพี่น้อง
อืม นี่บ่
โอ้ยพูดล่ะอยู่ข้างหลังเราครับพี่น้องเป็นขาวๆอยู่เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาเขาไปเบิ่งครับ ครับผมพูดล่ะโอ
อันนี้มันดอ้กงามอยู่เด้นี่
ยพี่น้องผมพูดล่ะ
แต่ขามันก็งามอยู่ตัวนี้
พูดพูดโอ
สีชม้พู
ย แม่นเมิดครับพี่น้องพี่น้องผมพูดล่ะม้วนนี่งามอยู่ครับยังแข็งแข็งดีๆอยู่ อีกอุ้มหนึงพี่น้องผม แบบหลายครับ
โอ้ย
เก็บอยู่ข้างๆเถียงคือเก่าแล้วพี่น้องผมเฮ็ดปวกไงหันเก่าอยู่บ่ไกลเถียงจากเถียงหน้า
ข้ามมาเข้าทีมไว้ก็เลยมาโลก
ครับพูดล่ะ โอ้ยงามงาม โอ้ยพูดล่ะใหญ่ไผ่แล้วกำลังคอยยุ้มครับพี่น้อง คอยตัดคอยลิ้มคอยเลี่ยมเอา
โอ้ย โอ้ยงามแท้พูดนะ
โอ้ยพูดล่ะพี่น้องผม เอามาตัดไกลๆพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยยุ้มมากงามๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมพี่น้องขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้ายเด้อครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไผ่ ให้บ่าวไก่โคกดอนบกนะครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้าย ที่บ่ถิ่มบ่ปลายายไผ่บ่ถิ่มบ่ปลาบ่าวไก่บ่บาแต่สิพาไปเฮ็ดหยังหาหญิงปลา หาใส่เบ็ดใส่หม่อง
จะให้พาไปอยู่
คิดฮอดคิดถึงสุขูสุคนเด้อครับอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่สุขูสุคนนะครับคิดฮอดคิดถึงสุขูสุคนครับ บ่าวไก่กับบ่ทันได้ออกต่อนกหรอกครับช่วงนี้เพราะว่าฝนฟ้ากะ ครึ้มนกก็บ่ค่อยหาวทางบ้านบ่าวไก่ครับนกป่าทางบ้านบ่าวไก่บ่ค่อยหาวค่อยหันบ่าวไก่ก็บ่มีรถมีเรือไปทางไกลน้ำเพิ่นนะครับ
นกบ่หาว
บ่าวไก่ก็บ่ได้ไปเลาะทางใดก็มีแต่หาปูหาปลาซะก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวให้ได้ฤดูให้ได้ฮอดยามซะก่อนครับ
โอ้ย
นกต่อก็ขันอยู่ครับก็หาวอยู่ นกบ้านเฮาก็ธรรมดานะครับแต่ว่านกป่าเพิ่นหันบ่หาวออกไปก็บ่พอสิได้ครับเพราะว่าบ้านบ่าวไก่มันเป็นป่าเป็นดงไปนำเนี่ยนะครับเพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากหาวอยากคึกปานใดครับ เดี๋ยวฮอดยามฮอดมื้อฮอดเว้นก็จังถ่าติดตามรับชมครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำ
โอ้ยมางาม เก็บเห็ด เก็บเห็ดก่อนพี่น้องเก็บเห็ดก่อน
หาเห็ดหาหน่อไม้หาปูหาปลาก่อนครับช่วงนี้
เก็บเห็ดปวกไปหน่อยก่อน
เอ้ยพี่น้องผมเบิ่งแหน่ล่ะพุ่นล่ะ
เฮ็ดจังไดจังสิเก็บแล้วพี่น้อง
เอ้ยพุ่นล่ะ
จังไดจังสิเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยงามงามงามครับ พูดล่ะถอดขาตัดถอดขาตัดรถพี่น้องผม คันปกติไก่ป่าบ่าวไก่มาหอดทางนี่มันสางรถเลยพี่น้องนี่เคี่ยกินปวกเคี่ยกิน
มันบ่มาสีมันพ้น
ดอก มันฝนมันหึมมันอันเปียกมันมันจืดมันเป็นตะมา พี่น้องผม งามงามงาม เอ้ย หลายอีหลีครับพี่น้องเกิดจังได๋มาเกิดคักเกิดแน่จ้ะ ว่ามันฟาร์มเห็ดปวกไก่น้อย
กับฟาร์มคักๆ
ฟาร์มไก่น้อย พี่ยังเหลืออีกทางพี่ครับเหลืออีกหลายพี่ล่ะพี่น้องผมพุ่น พุ่นแม่นเมิดอรอดเอาโหลดพี่น้องผม พุ่น เต็มเต็มเลยมือนี่ยายไผ่
เต็มเป่าเลย
ทางพี่อีกครับผมรับพี่น้องผม โอ้ยเต็มประเทศ แดนดินทินอีสานนี่เลยครับพี่น้อง แบบหลายครับ อยู่ใกล้มูนี่พี่น้องผม หลายครับหลาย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  เก็บบ่แล้วดอกยายไผ่มือนี้เรายุ้มอยู่นี่ล่ะคือพี่น้องผม
มาแล้วแล้ว เฮ็ดจังไดล่ะ
<laughs> ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นครับพี่น้องว่าแต่ว่าได้อยากได้กินนอกนั้นก็เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อนะครับ อุ้ยหลายครับหลายหลาย คันเป็นเห็ดปวกไงนั่นโอ้ยเอานี้บ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หาบ โอ้ย
ได้หาบ
จังไดจังสิเจ็บแล้วบาดนี้ดอกเพิ่นมากงามแท้
ยุ้มบ่เลย พูน ก็ตัดง่ายเลยครับตัดจอดๆออกโดดพี่น้องขี้ดินก็บ่ค่อยหลายเพราะว่าฝน
มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นขี้ปวก
ตกบ่แห้งเมื่อคืนฝนตกพอปานนึงนี่คันฝนตกแห้งนี่ก็เละมีเป็นเละ
<coughs> บ่ได้ บ่ได้เก็บสัก
อืม
หวานก็ไปคนมันแสง <coughs> อะไรพอได้ต้ม
เมื่อวานเราไปกดมันแซงกับพ่อใดอยู่ครับบ่ได้พาพี่น้องพาไปเบิ่งมื้อนั้นไปมุด ก็ได้แน่อยู่ครับไปมุดจกเอามันแซงน้ำยายไผ่กับพ่อใด อยากได้กินอยู่ครับแต่สี่โลอยู่สามสี่โลพุ่นละ
นี่ให้ ให้พี่ให้น้องกินโอ้ย ให้ท้องแน่ เล็กๆแน่ ยังหันก็ว่าจะกิน เจ้าของก็กินแน่กับยายงอน ยังหันทุ่ง ปอกเดียว โอ้ยนี่งามอยู่เด้นี่ เฮ็ดจังไดจังสิเอาได้ฮะ
ยุ้มลงมาเลยนี่เนี่ยเออยุ้มค่อยยุ้มเอา เรียบร้อยพี่น้องอู้ยอันซ่อนเก็บอยู่นี่
เครื่อง
ชั่วโมงหนึ่งกับพอแล้วพี่น้องผม
เครื่องมือ
เดี๋ยวจังไดก็จังถ่าให้ยายไพ่เก็บแล้วซะก่อนเนาะครับนอกจากถ่าติดตามสรุปตอนผลรายได้นะครับเพราะว่าหลายอีหลีพี่น้องพูดล่ะเก็บบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง
เบิ่งซ้ำนี่เพิ่นก็ดีใจละล่ะ
อืม พูดล่ะโอ้ยอ่อนซ่อนครับพี่น้องหลายหลาย พูดทางผลยังยังเอเล่อยู่ครับเก็บบ่แล้วดอกครับเดี๋ยวจังถ่าสรุปตอน เราเก็บแล้วถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเราสิเอาได้หลายส่ำใดสิเหลือหลายส่ำใดถ้าติดตามเบิ่งครับ ยายไผ่หมุนเข้าไปอีกแล้วครับพี่น้องหมุนเข้าไปจ่ออีกแล้ว พูดตุ้มงุบตุ้มงุบอยู่ในพุ่นครับพี่น้อง
ไอ้ปวกแดงเคยเกิดนี่มันสร้างมาเกิดหลาย
เราหมุนเข้าไปยุ้มอยู่ในพุ่นครับพี่น้อง <laughs> ถ้าติดตามกันอีกครับ
อากาศแห้งมืด
ฝนฟ้ากะสิตกครับครึ้มแหลมาอีกละเป็นตะตกอยู่มือนี่ ถูนแล้วยุ้มอยู่ในพุ่นครับ <laughs> เก็บเห็ดปวกแค่หน่อยครับผม สายบูครับพี่น้องเก็บอยู่ในพุ่น
โอ้
พุ่น หนุ่มอยู่พุ่นครับ
เอาอยู่ทางเถิงก่อนมันจังค้างหยัง
พุ่นครับพี่น้องโอ้ย หลายอยู่ครับพุ่น จะเล่มเอาอีกจักหน่อยกับเศร้าดอกพี่น้องผม
บ่แล้วง่ายดอกพี่น้องคำสิมาเก็บเห็ดปวกกัน
ก็สิเอาเก็บเบิดกูดอกนี่บ่แล้วง่ายครับ ถ้าติดตามเราชมกันอีกครับผม ครับพี่น้องเราหยับออกมาทางนอกแล้วครับทางในเก็บจังได๋ก็เก็บบ่แล้วครับพี่น้อง
เก็บบ่แล้วดอก
เก็บบ่แล้วแฮง เก็บไปเก็บมายังขาวอยู่คือเก่าครับยังหลายอยู่ แม่อาสุกอันนี้ลงนี่กกอันนี้ จะกกอีหยังเดียวพี่น้องเป็นหวานนี่ดอก
โอ้ยมันเป็นดอกไม้ดอกหวาน
จะเป็นหวานซื้อยังบ่ไกลกับฮู้จัก แต่ว่าอยู่นี่มีอัน ขิงปลาเงาหนึ่งเดี๋ยวจะให้ยายไผ่ เอามีตัดน้ำเหล้าเจาะให้พี่น้องเบิ่งว่าขิงปลามันเหงาเป็นแนวใดหัวเป็นแนวไหนบางท่านบางคนอาจจะบ่ได้ฮู้จักนะครับว่าต้นขิงปลา เป็นแนวใด เดี๋ยวจังถาเบิ่งน้ำกันอยู่นี่แล้วครับอยู่ใกล้นี่จังถาเจาะเบิ่งน้ำกันครับ เป็นยาคือกันครับขิงปลากิน อยู่ใน
กินกับแกงหน่อไม้กับป่น
อยู่ในอัน อันเพิ่นก็ว่าเป็นยา ดีอยู่ครับขิงปลานี่เก็บมากิน ลองเสิร์ชหาเบิ่งเด้อพี่น้องสรรพคุณขิงป่านี่มีอยู่ครับแต่ว่าอยู่นี่มีต้นหนึ่งเดี๋ยวจักหน่อยถาเบิ่งครับพี่น้อง
อยู่ในกลางดงเบิดดอก
มีอยู่ครับ พูนเก็บบ่เบิดดอกครับพี่น้องแล้วบ่เป็น เก็บเห็ดปวกแค่หน่อยนี่เอาซ้ำเอาได้ ยุ้มได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั้นครับ แต่ว่าเฮาไปแกง ไปหมกไปผัดนี่หอมพี่น้อง คือเห็ดเขาขายตาม ร้านอาหารนะครับเห็ดปวกแค่หน่อยนี่งาม หอมจังซั่นล่ะครับ
คือกันกับเห็ดหยังเกาะ เห็ด
รสชาติก็คือกันกับเห็ดเข็มเห็ดนี่แหละครับพี่น้องหอมคือกัน
เห็ดเข็มมันหันเหนียว
แต่ว่ามันเหนียวแน่เนาะพุ่นล่ะโอ้ยเหงาน้ำเหล่าพี่พี่น้องขายาวๆเลย
อืม
เอาง่ายตัดง่ายครับ
ผลอยู่ทางไหนแห้งงาม นี่มันดอกใหญ่นี่
ดอกใหญ่ๆยาวๆขาสูงๆ จึ๊บ ยังหลายอยู่คือเก่าครับพี่น้องเก็บบ่แล้ว <laughs> แห้งเก็บก็แห้งหลายแห้งขาวไว้คือเก่าครับจักสิเก็บจังได มันหลายหลายพี่น้องหลายอีหลีครับตอนนี้
เขาเขาไม่ไฟแล้วพ่จัก
ฟาร์มเห็ดปวกแค่หน่อยย้ายไผเอาเขาขึ้นไว้แล้วก็หนีมาหาเก็บเห็ดครับ ฟาร์มเห็ดปวกแค่หน่อยครับคักพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยมีไปเบิดอรรถเก็บบ่แล้วครับ เดี๋ยวให้ยายไผมาขุดเบิ่งต้นขิงป่าให้พี่น้องเบิ่งครับว่าหัวเป็นแนวใดต้นเป็นแนวใดมาถ้าติดตามรับชมกันครับ นี่ครับผมพี่น้องขิงปลาครับนี่นี่เงาเพิ่นนี่อย่าจกตั้งผิดนี่ล่ะ
โอ้ย
นี่เพิ่นดังบังพี่น้องนี่ครับใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับขิงปลา
นี่ได้ดอกมัน
นี่ดอกเนาะ
ดอก
นี่ขิงปลาพี่น้องคันผู้ใดไปป่าไปดงนี่เอามากินได้เด้อครับนี่ นี่ครับใบเพิ่นเป็นแบบนี้ครับพี่น้องผมนี่ยายไผ่กำลังสิจิ้มให้เบิ่งครับพี่น้อง ในเงาเพิ่นครับ มันเกิดอยู่น้ำหินครับ
มันบ่อยู่เลิกปานใดดอก
เกิดอยู่น้ำหิน ก็เกิดอยู่น้ำเห็ดปวกนี่นะครับอยู่ใกล้ เงาเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้ครับพี่น้องหัวเพิ่นก็บ่ใหญ่อย่าพออย่าดึงมันสิหักเอาจับเอากิบเอาให้เบิด
เด้
เออเออมาทางพี่ละ อันนี้ครับกำลังย้อนลงหัน หอมเด้ครับพี่น้องผม
หัวเพิ่นก็ซ้ำนี่ละ
เนี่ย
นี่เด้ เพราะว่าตัวนี้บ่ได้กินเด้ก็สิกินเงาอันนี้มัน
กินหัวครับหัวขิง
กับดอกมัน
นี่ครับพี่น้องผม นี่ครับเป็นหัวเพิ่น เป็นหัวเพิ่น
มันอยู่ขี้หินหัวบ่งาม
นี่เป็นหัวเพิ่นอันนี้ก็เป็นหากคือสวมตัวละครับพี่น้องผมนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกเพิ่นครับพี่น้องผม ตัวนี้ก็เป็นดอกเพิ่นขิงปลาหอมครับแม่ซ้ำนี่ก็หอมดีละพี่น้องผมหอมเย็นๆตัวครับขิงปลา
หอมหอม
มีสรรพคุณดีคือหยังตัวครับนี่
กินดอกมันอันนี้มันแก่ กินดอกกับหัวมันกินกับแกงหน่อไม้กับป่นนี่
นี่ แซ่บครับพี่น้องบ่าวไก่มักคือหยังตัวครับมายำหอมดีปานหยัง
ยังบ่ทันได้แล้วเฮ็ดปวก
เราเก็บเห็ดปวกกับว่าในแล้วครับอยู่น้ำกันกี่ไก่นะครับเห็ดพอดีมันมีอยู่เงาหนึ่งอยู่นี่เลยเอาพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ บางท่านบางคนอาจจะบ่ได้เคยเห็นนะครับขิงปลาเป็นแนวใดเห็นแต่อยู่น้ำเพิ่นลงน้ำเน็ตน้ำเฟซน้ำหยังเนาะครับเนาะ หอมดีครับขิงปลา มีสรรพคุณทางยาดีคือหยังตัวครับเป็นยาระบาย
ยาระบายท้องยาเย็นน้ำ
ยาระบายท้องกินแล้วโอ้ยระบายท้องปุดๆเลยครับ บ่แล้วหรอกครับเก็บเห็ดมื้อนี้ <laughs> อยู่ซี่แหละครับพี่น้องผม ใช้เบิ่งจะได้หลายปานใดบาดนี้เอาเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เราบ่ยอมพี่น้องเรายังม่วนนำการเก็บเห็ดอยู่ครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟซีผมหลายๆเด้อครับพี่น้องผม
มันยังดอกมันดอกมัน ดอกมันตูม
ที่เสียสละเวลามารับชมบ่าวไก่กับยายไฟหาเก็บเห็ดธรรมชาติครับใช่ล่ะ
อืม อืมมีดเป็นของสิ
ปาดพี่น้องเราก็ได้หลายเติบอยู่ครับพูล่ะ
อืม
มางามแท้พูโอ้ยเป็นขาวๆอยู่ในกระตาพี่น้องผมพูล่ะเป็นตาอ่อนซ่อนแท้ครับ
มันเด้
เห็ดปวกไก่น้อยงามงามงามครับพี่น้อง
เก็บเอาเบิดดอก
ดอกขาวดอกงามดีพ่อโล โอ้ยเป็นตะมกตะแกงแซ่บแต่พี่น้อง ใส่ผักอีตูหมกใส่ผักอีตูหอมๆแซ่บปานยังได้พี่น้องครับ
ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้องมันจังหอม ของโบราณ
โอ้ยใส่ ผงนัวเนี่ยล่ะจังหน่อยจังแซ่บ
เอาผงนัวจักหน่อยใส่เกลือบ่ต้องไปใส่เครื่องหลายมันบ่แซ่บ บ่เป็นแนวมัน โบราณเพิ่นพาเฮาเฮ็ดแนว
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับกับยายไผ่เสือบักกะแลงนะครับ
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ที่เสียสละเวลามารับชมยายไผ่ รับชมบ่าวไก่เก็บเห็ดนะครับ ช่วงนี้เราหมานอยู่ครับ
อย่าลืมยายไผ่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยขึ้นฮอดอยู่เด้อแต่มันขึ้นฮอด เอฟ ซี บ่ได้ไปถึงกันฮอดกัน บ่ค่อยได้ไป ยาก
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ยากปานใดก็สิได้ไปอยู่ดอก <laughs> คันมีเวลาพี่น้องเอ
ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผม้
ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าบ่มีดอกบ่ให้เก็บ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอา <laughs> เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบา
ยายไผ่เสือบักแรงคนเก่าคนเดิมนะครับผู้ละเบิ่งในพี่น้องยังเต็มทีบอยู่คือเก่าพี่น้องผม
ย <laughs>
โอ้ยเก็บบ่แล้วดอก กะว่าเราแล้วจากไปเบิ่งหม้อข้าวหม้อน้ำง่ายๆก็จังค่อยให้เรามาเล่มเอาของเราครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆเถียงนี่ครับ
อยู่เถียงนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆครับ เสียงกูกูกูก็มีแต่นกเขาบ่าวไก่นะครับพี่น้อง
ปะ โอ้ยตาสวดเลย
นะครับ เห็นหลังคาเถียงบ่าวไก่ครับเหลื่อมๆอยู่ใกล้ๆนี่ครับหากินอยู่ใกล้ๆเถียงนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ